รู้แล้วยังว่าปัญหาพวกเรามันไม่ใช่ว่า มันไม่มาแก้แบบนี้มันไม่ได้นะพวกคุณต้องมาลงคอร์สวันนี้มันถูกแล้ว ดูแต่ในวิดีโอมันไม่พอ มันต้องให้ครูโทนี่เห็นแล้วก็ได้แก้ เออ มันถึงจะได้
ดูวิดีโอหนึ่งสองสาม
มันไม่พอไง มันไม่พอมันได้อยู่ แต่มันได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรามาแบบนี้อีกมันจะแก้ได้ลึก
ได้นิดหนึ่ง
มันจะแก้ได้ลึก นะครับ มันจะแก้ได้เยอะในวงกว้าง กับปัญหาเราจริง ๆ แต่ครูโทนี่ก็กว่าจะได้ไหมคุณจะแอดจองตั้งนานเลย ยองตั้งนานกว่าจะมีวันนี้ดูสิ คุณไอแอดจองเป็นเดือนกว่าๆกับ2
ใช่
เดือน เดือนกว่าๆกว่าจะได้เรียนนะคุณดอกไม้
ค่ะ
เนี่ย คุณไอแอดจองนานเลย เพราะว่าคอร์สกว่าจะหมดแต่รุ่นเหมือนพวกคุณนี่แหละเมื่อไหร่ล่ะคุณจะหมดนะมันไม่ได้หมดง่ายเด้ มันเดือนกว่า2 เดือน
อ่า
เออ
หนูเรียนกับครูคนก่อน28 ชั่วโมงหนูใช้เวลาเดือนเรียน 4-5 เดือน
ไปแล้วคุณมีความพยายามมากเลย
ไม่ได้อะไรเลย
มันแก้ไม่ถูกที่คัน
มันแบบ
ตอนนี้หมายความว่าคุณดอกไม้เนี่ยคันขาเนี่ย
ใช่
แสดงว่าเขาไปเกาหัวให้คุณเนี่ยมันก็เกาอยู่มันก็ไม่หายคัน คันขาต้องเกาขาคันหัวต้องเกาหัว
ใช่ค่ะ
มันต้องเกา คันตรงนั้นต้องเกาตรงนั้นก่อน มันต้องรู้ปัญหา
เขาให้แต่ อะไรให้แต่ช่องอะไรอ่ะพวก
อืม
กริยาพวก verb to be พวก
แล้วคุณดอกไม้เนี่ยรู้ตัวเองไหมว่าไปเรียน 28 ชั่วโมงมากับเขา 2-3 เดือนเหมือนกับคุณมาใหม่เริ่มใหม่แบบไม่ได้เรียนเหมือนยายแอดเลยเห็นไหมแต่ว่าภาษาอังกฤษคุณมันตรงกันข้ามเลยทั้งที่คุณเนี่ยมีความตั้งใจนะ
กริยาช่องหนึ่งช่องสอง มันไม่ใช่ ใช่ ใช่
แต่ทำไมครูเขาไม่ตอบโจทย์เรา เพราะว่านี่แหละเขาไม่ได้เรียนรู้ปัญหาคุณ
เขาไม่ได้สอนเหมือนครู
อ๋อ แล้วจะเอาอะไรไปพูดล่ะไม่ได้สอนอย่างนี้แล้วคุณจะไปเอาอะไรไปพูดให้ฝรั่งรู้เรื่อง there อย่างนี้คุณต้องออกปากอย่างนี้นะเอาไปแช่ไว้ก่อน
เขามีแต่เปิด เปิดหนังให้หนูดูอ่ะ
there อย่างเงี้ย อ๋อ
เอ
เรียนกี่ชั่วโมงคุณดอกไม้ไปเรียนกับเขากี่ชั่วโมง
ค่ะ เรียน28 ชั่วโมงค่ะแต่ว่าเรียนเฉพาะวันอาทิตย์2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้คือเปิดวิดีโอหนังพวกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อียิปต์อะไรที่สงครามอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใครพาสอนไปแบบนั้นทั้งที่ออกเสียงอันหมูหมากาไก่ในคอกมันยังไม่ได้อยู่
แล้วเราไม่รู้เรื่อง ใช่
หมูหมากาไก่มันยังไม่ได้อยู่แล้วทำไมต้องไปเรียนอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่บอกครูเขาอ่ะทำไมไม่บอกว่าออกเสียงพาออกเสียงเป็นคำอะไรแต่ไม่บอก
ใช่ เขาบอกว่าฝึกพื้นฐานเริ่มต้นตั้งแต่เด็กแต่ว่าเขาก็ให้ที่แรกเขาก็ให้ห้องพวกกริยาพวกอะไรช่องหนึ่งช่องสองอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วทีนี้พอผ่านไป เหลือประมาณสัก10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็มีแต่เปิดวิดีโอให้ดูอย่างเงี้ยให้ฟังสำเนียงซึ่งเราก็ยังไม่รู้คำศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราฟังมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง
คุณฟังอีก 10 ปีคุณก็จะไม่ได้เชื่อครูโทนี่สิคุณฟังวันนั้นอีก10 ปีคุณก็ไม่ได้คุณไปฟังเลยเพราะว่าคุณไม่ได้เริ่มต้นจากปัญหาคุณไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ใช่
ปัญหามันต้องเริ่มจากหน่วยเสียงน้อยๆเนี่ยที่คุณเดอะอะเนี่ยคุณยังไม่เป็นเลยเอออ๋อยังไม่ได้เลยจ้ะอย่างนี้ไม่ได้นะอาเนี่ย they are มันต้องอย่างเงี้ย There is คุณต้องออกให้ถูกนะครับ เนี่ยคุณต้องออกหน่วยเสียงเล็กให้มันได้ก่อน cat ไม่ใช่ cat นะ cat ไม่ถูก cat dog big small อย่างนี้คุณต้องหน่วยเสียงเล็กให้ได้นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปท่องนะครับ เนี่ย small ที่ผมพาออกตั้งแต่ต้นชั่วโมงเห็นไหมมันต่างกันไหมวิธีการมันต่างกันไหมคุณดอกไม้ว่ามันต่างกันไหม ตั้งแต่ต้นชั่วโมงที่พาออกอ่ะ มันสอนคนละวิธีกันเหรอครับ ไม่เหมือนกันเลยเหรอคุณดอกไม้ มันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่ไม่นะคะ หนูแบบว่าหนูอยากจะเลิกเรียนเลยเพราะว่ากว่าจะจบ2 ชั่วโมงน่ะคือแบบ ไมเกรนขึ้นพอหลังจากจบคืออ้วกแตกเลย
คุณยายแอดสงสารไหมสงสารลูกคุณยายแอดไหมถ้าไปเรียนแบบนี้
คือมันไม่รับเลย
คุณยายแอดจะดันให้ไปเรียนไหมสงสารลูกไหม คุณยายแอด
ใช่ไหมเออหนูก็ มาเจอเพจของคุณครูอ่ะเออยังคิดอยู่ว่าทำไมหนูไม่เจอตั้งนานแล้วหนูเคยไป
เออ
เขาเรียกอะไรนะคุณครูที่ว่าเขาจะเป็นคลิปวิดีโอไว้เป็น เราแบบ ตั้งประโยคคำถามอดีตปัจจุบันอันนั้น
อะไรจะไปตั้งเป็น มันจะไปตั้งเป็นไอ้ skill ขนาดนี้รู้แล้วว่ากระดูกอ่อนขนาดนี้มันจะไปวิ่งได้ยังไงเด็กน้อยเพิ่งเกิดเด็กน้อยเพิ่งเกิดฉันไปวิ่งได้ยังไงกระดูกอ่อนขนาดนี้
นั้นก็พอ ค่ะ
มันต้องเสริมกระดูกเอาแคลเซียมใส่เข้าไปสิ มัน
สมัครสองครั้งอ่ะที่เรียนแบบเนี้ย
ต้องเสริมกระดูก เออ โอ้ตายตายตายผมงงเนาะ บางครั้งเหมือนเขาได้ภาษาอังกฤษแต่หลักการสอนเขาไม่มี ไม่ได้ว่านะ บางครั้งไม่มีหลักการสอนเพราะไม่มีหลักการสอนมันก็เบื่อมันจะอ้วกแตกใช่ไหมครับว่าอ้วกแตกมันทรมานนะคุณยายแอด
ค่ะ
อ้วกแตกมันทรมานนะเคยเห็นไหม
เพราะ ว่าจะจบชั่วโมงคุณครู
เขาเรียกว่าไมเกรนขึ้นเคยเห็นไมเกรนขึ้น
ใช่
ไมเกรนขึ้น โอ้ โหดร้ายจริงๆเจอ
เป็นไม่อยากเข้าเรียนเลยค่ะถึงเวลานี้ลาลาอาทิตย์นี้ลาคือแบบ
นั่นแหละผมพูดผิดไหมผมบอกลูกศิษย์ถ้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วมันไม่สนุกมันจะเดี๋ยวก็บอกว่าปวดท้อง เดี๋ยวก็มีเงื่อนไขเดี๋ยวอยากลาเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวไข้มันจะไม่เข้าเรียนถ้ามันเป็นแบบนั้นเป็นอย่างนั้นหมด
ใช่
ถ้าคนที่เรียนแล้วจะได้ภาษาอังกฤษมันต้องอยู่ได้กันทั้งชั่วโมงแล้วยิ้มกันแก้ปัญหาสู้กันไปขับเคลื่อนกันไปขับเคลื่อนกันไปนั่นแหละคือคนที่จะได้ภาษาอังกฤษตัวชี้วัดตัวแรก แล้วไม่ง่วงหาวอยู่10 รอบอย่าหวังจะได้ภาษาอังกฤษ เรียนไปหาวไปอย่าหวังจะได้ภาษาอังกฤษ
อืม
เออ เออ
อ๋อดูของพี่ยุพินตั้งแต่ EP แรก ตั้งแต่หนูสมัครเรียนแล้วพี่เขาส่งลิงก์เข้ามาหนูก็
ก็ อืม
จนถึง EP 27เช้าหนูตื่นตั้งแต่ตี 5ทุกวัน
สุดยอด คุณจะเป็นคนได้อังกฤษนะคุณดอกไม้
ว่าดูของพี่ยุพิน
เชื่อครูนะ คุณดอกไม้จะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษต่อไป แล้วมันจะถูกโดยเฉพาะมาเรียนคอร์สนี้แล้วมันจะวางปากถูกวางลิ้นถูก คุณวางลิ้นไม่เป็นเลยแล้วเขาเอาคุณไปสอนอะไรตั้งเป็น28
ค่ะ
ชั่วโมง ดูว่าลิ้นเขาไม่ใช่ลิ้นฝรั่งมันเป็นลิ้นคนไทยเนี่ยนะมันลิ้นฝรั่งไม่ได้แม้แต่ลิ้นคุณยังเคลื่อนไม่เป็นเลย
เขาไม่มี
คุณจะไปสอนเรียนพูดภาษาอังกฤษยังไงลิ้นมันไม่ถูกอ่ะ
ใช่ค่ะ จะไม่ได้สอนเหมือนคุณครูอ่ะหนูเห็นของคุณครูอ่ะหนูก็กดติดตามไว้อ่ะหนูก็ ดูทุก EP ที่มาที่ครูไอ้เนี่ย
ที่โพสต์มา
เมื่อกี้ก็ดูไลฟ์ใช่ดูไลฟ์สดรอบของคุณครูที่ว่ารอบทุ่มหนึ่ง
ก็รอบทุ่มหนึ่งก็สุดยอดเห็นไหมเขาก็สู้ตายกันนะทั้งที่พื้นฐานอังกฤษเขาอ่านเขาเลยเขาได้นะเขาเอากันจนแบบคุณนี่แหละแต่ว่าปัญหามันใกล้เคียงกันแต่มันไม่เท่ากันไงเหมือนคนเป็นโรคไมเกรนแบบหนักกับไมเกรนแบบไม่หนักอย่างนี้ไหมคือบางคนกินแค่ยาเม็ดเดียวมันก็หายบางคนกิน3 เม็ดมันยังไม่ลงอยู่มันเหมือนกันมันต้องค่อยๆกินอัดเข้าไปไม่มันไม่ลงก็ต้องหาวิธีการ ให้ปรับใหม่วางใหม่มันการสอนมันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนนะครับ เพราะว่ามันคล้ายกันแต่มันไม่คล้ายนะมันไม่เป๊ะนะเพราะครูโทนี่ต้องเอาอารมณ์ออกมาด้วย ครูโทนี่ต้องจับว่ายายแอดประมาณไหนคุณยายแอดคุณยายแอดเป็นยังไงคุณยายแอดเป็นยังไงคุณดอกไม้เป็นยังไงคุณดอกไม้เป็นยังไงมันถึงจะจัดออกมาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเดียวกันหมดทั้งโลกเลยไม่ได้เลยของใครของมันเลย เข้าใจไหมครับจุดเน้นต่างกันจุดเน้นต่างกันวิดีโอที่คุณดอกไม้ดูยังไงก็เน้นไม่เหมือนของคุณดอกไม้ไปดูเลยไอ้ที่ไลฟ์สดไม่เหมือน ไม่เหมือนกันเป๊ะนะ
ไม่เหมือน แต่หนูว่ามีเวลาว่างถ้าเห็นหนูก็จะเข้าดูเข้าดูตลอดแล้วก็
แล้วคราวนี้พยายามวางปาก
อย่างคลิปที่เห็นแชร์ในเฟซ
คุณดอกไม้มีปัญหาเรื่องการวางปากต้องเอาให้ชิน
ใช่
they อย่างเงี้ย they ต้องเอาลิ้นมาแช่ไว้ก่อน they น่ะ they แปลว่าเขาทั้งหลายน่ะ they อย่างเงี้ย
ค่ะ
she she ต้องปากบานๆออก she แปลว่าเธอผู้หญิงน่ะ she she กับ he he แปลว่าเขาผู้ชายน่ะ she she อย่างเงี้ย he อย่างเงี้ยคุณต้องออกเสียงให้มันถูกนะครับนี่คือปัญหาโลกแตก she อย่างเงี้ย she อย่างเงี้ยปากต้องบานนะ S H ปากต้องบานแบบปากเป็นเหมือนปากอะไรล่ะอย่างเงี้ย she เอารอไว้ก่อน she อย่างเงี้ยไม่ใช่ she อย่างเงี้ยไม่ถูกนะ she มันกล้วยบวชชีเด้ she เดี๋ยวคุณไปบวชชีใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็กินได้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ she ต้องไปอย่างเงี้ยเข้าใจ
ชี
เออเอารอไว้ก่อน she อย่างเงี้ยไม่ต้องไปอายมันเอาลมออก she แบบพูดเหมือนคนไม่ชัดเนี่ยเอ้ย
ชี
she อย่างเงี้ยครับพูดคนไม่ชัดอย่างนั้นแหละปากออกแบบนั้นเลย
ชี
เป็นไงไปฟังไลฟ์ตอน1
ชี
ทุ่มเป็นยังไงคุณดอกไม้ คุณดอกไม้ฟังเป็นยังไงไลฟ์ตอน1 ทุ่มอ่ะ
ก็ชอบค่ะ ฟังฟังเขาพูดแล้วเออเพลินเขาก็ไปได้ไกลอยู่นะ
เขาคนเก่งก็มีนะมันหลากหลายกลุ่ม
สำเนียงของ สำเนียงอยู่อะ
หมายเห็นไหมถ้าว่าตามเพจของผมเห็นไหมว่าลูกศิษย์ของครูโทนี่มีปัญหาเยอะมากแต่เขารอดปลดล็อกได้จริงๆนะเขามีปัญหาไม่ได้แพ้คุณนะคุณยายแอดเขามีปัญหาไม่แพ้คุณยายแอดนะแต่เขารอดคุณยุพินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาน้อยนะปัญหาเยอะมากเหมือนกันแต่คุณยุพินเขาสู้เขาไปจ่ายเงินเสียที่อื่นแล้วนะไปนั่งเรียนสดแบบ28 ชั่วโมงคุณนี่แหละเขาไปจ่าย20,000 กว่าบาทแล้วนะ เขาปวดหัวเลยกลับมาเงินก็ไม่ได้งานก็ไม่ได้เพราะว่าเงินก็เสียอังกฤษก็ไม่ได้ฝรั่งก็ไม่เอามันแล้วพอ
ใช่หนูถอดใจแล้วนะ หนู
อ่า
หนูถอดใจหนูไม่เอาแล้ว จนหนูมาเจอของครูแต่ว่าหนูก็ยังแบบเออหนูก็คุยกับฝรั่งบ้าง
อ่า
ก็ มีคุยบ้างถอดใจคือแบบว่าหนูก็เลิกกับหลายๆคนเลิกคุยเพราะว่าหนูท้ออ่ะไปเรียนกับเขาแล้วหนูท้อ
เออไม่เหมือนกันเยอะเลย คุณสมปองก็ว่าจะหยุดแล้วภาษาอังกฤษมาเจอผมคุณสมปองตอนนี้ฝรั่งเป็นเยอะแยะเลย คุณสมปองก็ว่าหนูไม่ไหว หนูจะหยุดแล้วว่าไม่เอาแล้วว่าจะไปเข้าเรียนเพจนั้นจะกระโดดไปมันก็คือบ่แมนว่ามันคือสิบ่ได้
คุยกันทุกวันคุยกันทุกวันสมปองคุยกันทุกวันเลย
เออคนสมปองก็จะกระโดดเข้าไปเพจนั้นก็คือสิบ่ได้ดอกวะกระโดดไปเพจนี้เข้าไปก็สิบ่แมนดอกวะกระโดดอันนี้ก็บ่แมนเข้ามาครูโทนี่ติดเลย ติดกับดักเลย ติดกับดักเลยคุณสมปอง นะครับ นี่คุณยายแอดโดยเฉพาะคุยกับ
ตั้งแต่หนูมาเจอนี่เนี่ยหนูมาเจอกับคุณครูอะถึงอยากมาเรียนถึงแบบเออฮึดอีกครั้งหนึ่ง อีกคือไม่ละจะถอยคือแบบ มันเหนื่อยมันท้อเนาะปกติภาษาอังกฤษก็ไม่ชอบอยู่แล้วตอนเรียน
นั่นแหละคือบทเรียนจะทำให้คุณรู้คุณค่าภาษาอังกฤษกว่าคุณจะมีวันนี้ คุณสู้เขาเรียกว่าลองถูกลองผิดมาขนาดไหน นั่นแหละมันให้คุณค่าชีวิตคุณ มันจะให้คุณมีพลังในการเรียนภาษาอังกฤษว่าโอ้มันบ่ยากตัวในอังกฤษ มันไม่ยากเลย แค่ปลดล็อกถูกวิธีเกาถูกที่คันเกาแขนไปเกาหัวเมื่อไหร่มันจะหายคันมันก็ร้องโอดโอยอยู่นั่นแหละ ถ้าคันมากๆ ถูกไหมครับเออมันก็ร้องโอดโอยอยู่นั่นแหละเออจะทำยังไงอ่ะเออ
ค่ะ
เห็นไหม เนี่ย ครูโทนี่ยังไงก็แก้พวกคุณได้ครูโทนี่รู้แล้วครูโทนี่รู้ปัญหาพวกคุณ โดยเฉพาะคุณโทนี่รู้ว่าคุณไปเรียนมาเยอะๆอย่างนี้รู้เลยว่าใจคุณมันเปิด แต่วิธีการมันไม่ตอบรับคุณเลย มันเป็นวิธีการที่ครูโทนี่ยิ่งหนีตั้งแต่2 ชั่วโมงแรกเงินโยนเลยครูโทนี่ไม่เอานะแบบนั้นครูโทนี่ไปจริงๆนะมันคล้ายๆแต่คุณสมปองเขาฉลาดคุณสมปองเขาลองไปแล้วเขาไปลองแล้ว จะไปลงกับคนนี้ โอ้คือสิบ่แม่นว่ะเข้าไปไหมเพจไหมอีก เข้าไปว่าสิจ่ายเงินแล้วโอ้บ่แม่นว่ะเศร้าแล้วล่ะสิภาษาอังกฤษสิเศร้าแล้วคุณสมปองเลยจะหยุดเลยนะมาเจอครูโทนี่ถึงให้ภาษาอังกฤษมีชีวิตคุณสมปองมีชีวิตเพราะครูโทนี่เลย เนี่ย
I'm off track. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?